ช่วงนี้รู้สึกท้อแท้กับชีวิตจังเลย ปัญหามันท้าโถม จนเหมือนยืนอยู่ต่อหน้าภูเขาลูกใหญ่ ไม่รู้ว่าจะข้ามไปยังไงดี
เข้าใจเลยค่ะ บางครั้งชีวิตก็เหมือนเราอยู่ต่อหน้าภูเขาที่ไม่มีทางผ่านได้ แต่อยากแชร์สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองไปเลย คือความเชื่อที่พระคัมภีร์บอกว่าสามารถย้ายภูเขาได้
จริงเหรอครับ แค่ความเชื่อจะช่วยให้ปัญหาหนักๆเบาลงได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องความเชื่อที่เคลื่อนภูเขาที่พระเยซูตรัสไว้ ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มันคือพลังที่เปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ ความเชื่อที่เคลื่อนภูเขา
เคยรู้สึกไหมครับ เหมือนเรายืนอยู่หน้าภูเขาลูกโต ปัญหาหนักมาก เหมือนจะผ่านไปไม่ได้เลย
เคยสิ และพระคัมภีร์เองก็พูดถึงภูเขาแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ภูเขาจริง ๆ เสมอไป แต่หมายถึงปัญหาใหญ่ในชีวิตเรานั่นแหละ
แล้วพระเจ้าบอกว่าไงครับ เกี่ยวกับภูเขาเหล่านี้
พระเยซูตรัสในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ๆ
ฟังดูเหมือนนิทานเลยนะครับ แค่มีความเชื่อแล้วภูเขาจะเคลื่อนที่
มันคือหลักการแห่งอาณาจักรของพระเจ้านะ พระองค์ทรงสอนว่า ความเชื่อแม้เพียงเล็กน้อยก็มีฤทธิ์อำนาจ จำได้ไหมว่ามัทธิวบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบ บอกว่า ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย ความเชื่อต้องมาพร้อมกับการกระทำ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าความเชื่อของเราจริง หรือแค่หวังลมๆแล้งๆ
ดูจากการกระทำไง ยากอบบทที่สองข้อ ยี่สิบหก บอกว่า ความเชื่อที่ไม่มีการกระทำก็ตายแล้ว จำเรื่องอิสราเอลที่เดินรอบกำแพงเยริโคได้ไหม
ใช่ เดินรอบเมืองเจ็ดวัน แล้วตะโกนจนกำแพงถล่ม นั่นคือเขาทำตามด้วยความเชื่อใช่ไหมครับ
ใช่เลย ความเชื่อเล็กน้อยก็มีพลัง
แต่บางวันผมก็รู้สึกว่าความเชื่อของผมมันเล็กนิดเดียว
ไม่ต้องห่วงเลย พระเยซูตรัสว่า แม้แต่ความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดก็เพียงพอแล้ว ดูหญิงชาวคานาอันในมัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบแปด สิ ถึงจะเป็นคนนอก แต่เธอก็ยืนยันในความเชื่อ และพระเยซูทรงตอบคำขอของเธอ
บางครั้งผมอธิษฐานแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ แต่มาระโก สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ บอกว่า เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าท่านได้รับแล้ว หมายถึงต้องวางใจว่าพระเจ้าทรงฟัง และเริ่มขอบคุณล่วงหน้า
เหมือนเอลียาใช่ไหมครับ ที่อธิษฐานขอไม่ให้ฝนตก ฝนก็ไม่ตก ในยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด
ใช่เลย ในยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบแปด เขาเชื่อและอธิษฐานขอให้ฝนตกอีกครั้ง ฝนก็ตกตามนั้น ตัวอย่างจากพระคัมภีร์ โยชูวา สั่งให้ดวงอาทิตย์หยุดด้วยความเชื่อ โยชูวาบทที่ สิบ ข้อ สิบสอง ถึง สิบสี่ เปาโลกับซิลาสสรรเสริญพระเจ้าในคุกจนเกิดแผ่นดินไหว กิจการบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก หญิงโลหิตตก เชื่อว่าแค่แตะชายเสื้อพระเยซูก็หาย มาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่
แล้วภูเขาในชีวิตเราคืออะไรบ้างนะ
อาจจะเป็นหนี้สิน ความเจ็บป่วย ความสัมพันธ์ที่พัง หรือแม้แต่ความกลัวในใจ แต่ถ้าเราพูดด้วยความเชื่อว่า พระเจ้าตรงช่วยแล้ว แทนที่จะพูดว่าพระเจ้าช่วยด้วย มันจะเปลี่ยนมุมมอง และเปิดประตูให้พระเจ้าทำงาน
ว้าว ผมเข้าใจแล้วว่าความเชื่อไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลงมือและพูดด้วยความเชื่อครับ
อยากให้เราร่วมกันอธิษฐานนะ พระบิดา ขอบพระคุณที่พระองค์ประทานความเชื่อให้ข้าพระองค์ วันนี้ข้าพระองค์สั่งให้ภูเขาแห่งความสงสัย ลอยออกไปในนามพระเยซู ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์กำลังกระทำกิจอยู่ และขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับชัยชนะ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณมากนะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าความเชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แบบนั้น ตอนนี้ผมรู้สึกมีพลังขึ้นมากเลยครับ
ดีใจมากที่ได้คุยกัน วันนี้นะ อย่าลืมนะ ไม่ว่าภูเขาจะใหญ่แค่ไหน พระเจ้าก็ใหญ่กว่าเสมอ และพระองค์ประทานความเชื่อให้เราเดินข้ามภูเขานั้นได้
อาเมนครับ ผมจะเริ่มอธิษฐานด้วยความเชื่อและขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเหมือนที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เลย
ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังในทุกวัน แล้วถ้าเมื่อไหร่รู้สึกท้ออีก แวะมาคุยกันได้เสมอ พระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรเช่นกันครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ